ตอนนี้เราก็ได้นกกดแล้วทุกคนเลย ว่าตอนนี้เราก็สบายดีและสวัสดีที่ท่านที่ตามนะครับส้ม
ข้าใช้เลาะ
วันนี้ก็ต่อเทงทุกคนเลย ก็เลิกแต่ไถนาแล้วก็จะได้ไปหาเลาะ เลาะดงนะ อ่ะติดตามไปลุ้นน้ำเดว่าสิมาหรือบ่มันนี้ก็ได้ตอนนี้เราก็กำลังเดินทางไปแล้วทุกคนเลย ว่าหาเลาะแถวแค่ไม้แค่หน้านี่นะ แถวๆนี้นี่อาจจะมีงูทุกคนเลย ว่างูชุยหรืองูจงอางนี่แหละ ตอนนี้ก็เฮามาก็ ยุ่งก็หลายทุกคนเอ้ยหาหมอดป่ากันละ ยุ่งเสียงนกฮ้องนะ มาอันนี้ก็ เพราะว่าใกล้ชะทุกคนเลยแต่หึงละ ประมาณสองสามมื้อนะฝนตกห่ำละ เสียเลาะบนไก่ก็นะ ตอนนี้ก็ถือว่าเฮาก็ได้ยิงนกแล้วทุกคนเลยเฮาจะได้เฮาไปเก็บแล้วเบิ่งว่ามันสิมาสิถือหรือบ่นะ เพราะว่าบ่ยิงก็ถือว่าสู้ตอนนี้เฮาก็ได้นกกดแล้วทุกคนเลย เพราะว่าตอนนี้เฮาก็สิได้เลาะเมื่อบ่เมื่อเทงนะ สิได้เมื่อหาเฮ็ดอยู่กินได้มันนี่ก็ อ่ะ บ่ฮู้ว่าจะสอนเพิ่นสิเฮ็ดกินได้เลยนะ เพราะว่าเฮามามันนี่ก็ถือว่ามาเยอะทุกคนเลย ถือว่าในนกกดตัวนึงก็ถือว่า มาแล้วทุกคนเลยเพราะว่าหากินน้ำดง อยู่ไร่อยู่นานะ เพราะว่าโซงนี้ก็มีแต่คนดำไร่ดำนาลาแล้วทุกคนเลย เพิ่นก็ทุกคนเลย ว่าคำมันอยู่แถวนี้มันมาใช่ด้วยนะ ถือว่ามันนี่ก็ถือว่าแดดได้ทุกคนเลยบรรยากาศก็ ไถนาก็ฮ้อนแดดเฮาก็เลยออกมาหาเลาะนะ ถือว่าหน่อไม้บงก็มันทะละอ้อหลายทุกคนเลย มีแต่ก่อมัน โด่งมันทะละอ้อนะ ทางเมื่อก็เพราะว่าโซงนี้มันครึ้มทุกคนเลย ครึ้มคือฝนจะตกนะเพราะว่ามันมีแดดแน่มีครึ้มแน่ นี่ก็คือเขา ที่เฮาว่านน้ำไห้แหละทุกคนเลย ก็ มันหักอ้อนะ ถือว่าอ้อยาวเติบละ อ่ะวันนี้ก็ถือว่าเฮาก็ยืดข้าวกินน้ำละ จะได้มาหาให้ยูดกินก่อนวันนี้ ตอนนี้ก็เสียงนกกดฮ้อง น่าจะฮ้องหาหมู่มันทุกคนเลย ว่า หางนกกดทุกคน เราจะได้ขึ้นไปเบิ่งนะโมโหว่ามันสิมีไข่หรือบ่นะ อยู่เทิงไปแล้วทุกคนเลย ว่าเราจะได้ขึ้นเบิ่งก่อนนะโมโหว่ามันสิมีไข่หรือบ่ ไข่นกกดทุกคนเลย สามน้อย เห็นสามน้อยนะถือว่าสี่น้อยและแตะน้อยหนึงทุกคนเลยตอนนี้ก็ ถือว่าไข่นกก็ลงมาแล้วทุกคนเลย ไข่นกก็สามน้อยนะ แม้มันก็ได้ทุกคนเลย อ่ะที่ได้เมื่อนะมันนี่ตอนนี้ก็มาฮอดเถงนะ ฮอดก็เขาจะสอนเพิ่นโคเลยทุกคนเลย
เจ้าไปเอาว่าจ้ะ
ควันเลย
โลกคนแล้วก็ชิได้จี้นะให้กินได้เลยผักโคป่ะ
ผักแกงที่เราโบกคันมีแซ่บ มันบ่มี
นกก็ถือว่าสามหน่อยเลยทุกคนเลย ไข่นกกดนี่นะเป็นแต่แซ่บนู่เบิ่งชิมก่อน อืม แซ่บนะ ตอนนี้ก็โลกแล้วแล้วทุกคนเลย ถือว่าง่ายอยู่ละ
ไม่เติบ
มีมันเนาะนกกดยำเนาะ
น่าจะมั่นมาก
มีมันเนาะโอ้ตัวใหญ่เลย พอกินอยู่ทุกคนเลยช้ำนี่
ใหญ่เติบ
ตอนนี้ก็จะสอนมันเป็น แมคโครเลยนะ ได้มาพักนกทุกคนเลยจะแล้วก็พักเลย
ดึงอันนี้เราก่อนบ่ ไม่ดึงไม่ยันเนาะ
ตัดเลย มีไข่เลย
มีแล้ว
นี่มันไข่สุดจะชี้หน่อยนะบ่ ตัดตีนก่อน พักทัด
พานี่ก็
จะจะแกงเอาบ่
อืม
แกงใช้หวายบ่
อืม
เพราะว่าจะได้เฮากะที่ได้ไปหาตัดหวายมาแกงใช้นกทุกคนเลย
เป็นกดใช้หวายแซ่บได้ พากับบีเท่า
ตอนนี้ก็นกก็พักแล้วล่ะที่ได้ไปหาตัดหวายก่อนมานี่ ตอนนี้ก็เฮาก็มาฮอดละ โอ้ก็หวายก็ถือว่าดวงใหญ่นะ แต่มันดวงเดียวทุกคนเลย ว่าบ่อนไม้อีกนะได้จากสามที่โด่งนี่ก็พ่อนะทุกคน วายกับมันขึ้นเฮ่หมดละ มันเยอะชนะแล้วจะผ่านไป ก็วายเฮาก็ใบแล้วล่ะ ชนแกงก็ตามมาคิดใจเรียบร้อยนะ จะได้ค้างหม้อนะบัดนี้ ตอนนี้ก็ จะได้ค้างหม้อโคก่อน โคเริ่มสุกก็จังใส่น้ำแล้วก็ใส่หวายพร้อม ตอนนี้ก็โคสุกแล้วใส่น้ำอีกทุกคนเลย ใส่น้ำแล้วก็เอาหวายลงพร้อม
ตั้งซุปก่อน
เดี๋ยวแล้วนะ เทล้างก่อน
อืมก็แม่พ่อจอกหนึ่งนี่นะ
ได้ได้ได้
ตอนนี้ก็ให้สาบใส่น้อยไปได้เอาหวายลงมานี่ ตอนนี้จะสอนเพื่อตำข้าวเบอร์นะ
ไปหาได้เบ้
ได้แล้วป่ะ
อืมเดี๋ยวเลยล่ะ
มาเสิร์ฟไป เชื่อน้ำลายก็ได้มันเดือมองกัน น้ำพุนคักเลยเชื่อข้าวเบอร์นะ
กระทะเพราะมันซุกนะ
ตอนนี้เราจะได้มาซอยหัวพักใช่ทุกคนเลย
โหหอม
เพราะว่าโอ้โบ โบโหใหญ่นะ เพราะว่าผักโบผักกุ้งเพิ่นซื้อมาเฮอมาแต่พลานเพิ่นแหละ
ดังเส้นในไฟกะ อืมพดแล้ว เปอะ เลิกซอยตอนมือพัก
ตอนนี้ก็พดแล้วทุกคนเลยแกง นกก็ได้นกกด ใช่หวายโอ้ยเป็นแต่แซ่บขนาดเลยตอนนี้ก็แกงนกกระซุกแล้วนะ บ่งกินข้าวนะวันนี้
มันตกตารางรถหมู คิดไม่หันสร้างงานบัดบัดจะมาหามันจ้า
กุ้งน้อย
แกงนกกระสุกแล้วมาทุกคนกินข้าวเทกันเดียวได้ไหมนี่
อืมเบิ่งดู
อืมเพิ่นไปกินคือตีนไก่ท่าเนอะลูล่าเอ้ยมันมีไปเลย แล้วก็กระเดงแกงกงชื่อ เฮียมีมีเอาโบยำว่าจะชง
ที่กล้ากิน แข็ง
ตอนนี้ก็เราก็กินข้าวอิ่มละยังแต่สาวผู้ไทยน้อยเพิ่น ยังสามคน <laughs> ถือว่าได้กินก็แซ่บอยู่ได้มื้อนี้
แซ่บนะเกง
ตอนนี้ก็ถือว่าได้ข้าวกินน้ำอิ่มแล้วนะก็จะได้นอนพักผ่อนก็ทุกคนได้จะได้ขอจบลงเพลงตอนนี้เดี๋ยวคลิปหน้าพบกันใหม่